เพราะนู้ดมันคือศิลปะ โป๊คือคือยั่วยุกามอารมณ์พอรูปนู้ดปุ๊บก็คือเป็นเรื่องไม่ดีไม่ควรทำไม่อย่างยิ่งใครทำก็แสดงว่าไม่ดี เป็นเรื่องอนาจารเป็นเรื่องเสียหาย สังคมไทยรับไม่ได้ สังคมไทยมันต้อง หน้าไหว้หลังหลอก <laughs> การไม่สอนวิชาศิลปะเนี่ยคือความเลวร้ายทางการศึกษาของเราเพราะศิลปะมันอยู่กับทุกวิชาแต่เราเสือกไม่สอน อันแรกผมอยากพูดเรื่องนู้ดก่อน นะครับเพราะเราเข้าใจผิด นะครับ นู้ดเนี่ยมันคือคำเรียกศิลปะชนิดหนึ่ง นะครับเช่นเดียวกับเรียก realistic เช่นเดียวกับเรียก surrealist มันคือชื่อเรียกงานศิลปะชนิดหนึ่ง แต่คนไทยเอามาเรียก แล้วตีความให้รู้สึกว่าเป็นภาพโป๊ ภาพเปลือย เป็นเรื่องไม่ดีด้วย คือพอนู้ดอย่างเงี้ยก็คือไม่ดี ซึ่งมันผิด นะฮะซึ่งผมพยายามแก้แล้วเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วผมก็พยายามเขียนอธิบายเรื่องพวกนี้ แต่ก็ไม่สำเร็จหรอกเพราะว่าความเชื่อนี้มันมีมา มานานมันสั่งสมพ่อแม่ลูก เราสอนมาตั้งแต่แบบนั้นว่าไอ้การถอดเสื้อแบบนี้มันโป๊ะแล้วมันไม่ดี เราต้องสอนให้เข้าใจ สอนให้เข้าใจว่าเออ ไอ้เด็กแก้ผ้าเนี่ยมันมันมีความน่ารักมากกว่าความไม่มีเซ็กส์ไม่มีอะไรไม่มีความรู้สึกเหล่านั้นปนอยู่เลย และเวลาคุณมองเซ็กส์คุณก็มองในให้มันเป็นเรื่องลับ ให้มันเป็นเรื่องเอ่อลึกลับบอกว่าบอกไม่ได้พูดไม่ได้เด็กต้องไม่รู้ เวลาบอกกันสอนกันต้องกระซิบ พูดดังๆไม่ได้เป็นเรื่องเป็นเรื่องไม่ดี เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะพูดกัน ให้เก็บเป็นความลับเสียซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความผิดอันร้ายแรง จนกระทั่ง ปัจจุบัน ก็ยังเป็นเช่นนี้อยู่เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เจริญทางจิตใจเลย เราไม่ได้คิดถึงเรื่องที่มันเป็นเรื่องความงามความดี เพราะว่า งานงานนู้ดมันคืองานศิลปะ และถ้าเราไม่รู้เรื่องศิลปะเราก็จะไปดูอย่างอื่นไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เราก็จะลากอย่างอื่นเข้าไปสู่ความอนาจารหมด เออเราต้องแยกออกจากกันครับเพราะนู้ดมันคือศิลปะ โป๊ก็คือโป๊ โป๊คือคือยั่วยุกามอารมณ์ ในภาษาจีน ก็แล้วแต่คุณดูไง ก็อย่างที่ผมบอกตอนแรก คือเขาทำมาเนี่ยเขาทำมาเนี่ย ผู้ทำเนี่ยปรารถนาจะยั่วยุกามอารมณ์แน่นอน ไม่มีหรอกที่จะทำรูปโป๊มาแล้วบอกว่าให้ดูเป็นศิลปะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำศิลปะ ถูกไหมครับ แต่เขาทำรูปโป๊ เพราะนั้นรูปโป๊มันก็คือรูปยั่วยุกามารมณ์ เพราะนั้นรูปไหนออกมาปุ๊บยั่วยุกามารมณ์คุณดูแล้วทำให้คุณรู้สึก ปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเฮ้ยเขาได้รับความสำเร็จ แต่ว่าถ้าคุณดูแล้วแม่งไม่มีความรู้สึกเลย ไม่ใช่ว่าเขาไม่รับความสำเร็จแต่นั่นเขาทำอีกแบบหนึ่ง เขาไม่ได้ทำเพื่อยั่วยุกามารมณ์ เขาทำเพื่ออะไรก็ได้เพื่อความงาม เพื่อแสงเงาอันสวยเพื่อความดำความลึกความตื้นความอะไรก็แล้วแต่เขา เพราะศิลปะมันมีหลายอย่างหลายแบบหลายรูปแบบที่แล้วแต่คุณจะเลือกทำแต่ว่าจริงๆแล้วคุณควรจะเป็นคนบอก คนทำคือคนต้องเป็นคนบอกว่าคุณทำรูปนี้เพื่ออะไร ถูกไหมฮะถ้าคุณไม่อยากบอกคุณก็ต้องสร้างงานของคุณนั้นน่ะให้สามารถบอกคนอื่นได้ทันทีเมื่อเขาไปยืนอยู่ต่อหน้ารูปภาพที่คุณทำ พอเขาไปยืนดูปุ๊บโอ้ย เราอารมณ์เลยนิ่งเลยอ่ะ ก็แสดงว่าคุณทำสำเร็จแล้ว อ๋อแน่นอนเขาไม่ได้ทำเรื่องศิลปะอยู่แล้วบอกคุณแต่แรกไม่มีจนเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่เคยทำเรื่องศิลปะ ไม่มีเขาทำเรื่องโยยุกามารมณ์ทั้งนั้นแหละ คุณดูนางแบบเขาที่ เขาหาคนอะไรงามที่ไหนล่ะ ต้องสะบึมทั้งนั้น ใช่ไหม นมไม่มีไม่ไม่มีทางได้ถ่ายเลย ใช่ไหม สะโพกไม่ใหญ่ก้นไม่งอนไม่มีทางคุณไม่ได้หรอก เอาก้นแบนๆลาบๆมาก็โดนด่าสิ แต่ก่อนเขาให้กันทั้งนั้นครับบริษัทห้างร้านเนี่ย ลูกค้าเขาต้องให้ทุกคน เนี่ยปฏิทินที่เห็นนี่ เนี่ยของคนจีนเขาทำ แล้วคนจีนเขาแจกลูกค้าเขาทุกคน เนี่ย ปฏิทินอันนี้สำคัญมาก เขาแจกเหมือนกันเหมือนกัน แล้วแต่ว่าคุณต้องทำสิ้นปีปุ๊บบริษัทห้างร้านต้องทำปฏิทิน คุณจะทำปฏิทินอะไรก็แล้วแต่คุณ อันนี้เขาเอามาเป็นสื่อเพื่อจะขายได้ คนชอบอย่างที่ผมบอกครั้งแรกนั่นแหละครับ คนมันชอบอ่ะผู้หญิงใส่เสื้อผ้าใส่เฉยๆเขาก็ไม่อยากดูหรอกครับใครเขาก็ไม่อยากได้หรอกแต่ถ้าพอคุณเอาคนมาแก้ผ้าถ่ายรูปใครจะไม่อยากได้ล่ะ คนก็อยากเห็นอยากได้ ทุกคนโดยเฉพาะผู้ชาย ก็ตื่นเต้นต้องต้องไปสั่งแม่โขง สั่งเหล้ามากินไปซื้อเหล้าจะได้ปฏิทินแถมเขาก็ขายดีขึ้น มากครับมากถือว่ามากเลยแหละมากจนบ้าบอคอแตกอะเอางี้ดีกว่าพอปีใหม่มาปฏิทินแม่โขงออกมาปุ๊บคนก็ต้องไปเที่ยววิ่งหารีบออกไปซื้อใช้ลูกใช้เต้าออกไปซื้อเดี๋ยวนั้นเลยเพราะว่าปฏิทินเขาเริ่มแจกแล้ว เขาจะมีคณะกรรมการคัดสรร นางแบบเขาทำกันตั้งแต่เดือนเมนามีนาเมษานู่นน่ะ คัดกันมาแล้วก็หาช่างภาพหา location หาอะไรต่ออะไรโอ้ยไปถ่ายกันต่างประเทศประเทศคิดสร้างสรรค์ใช้เงินเยอะมากหลายล้านว่างั้นเถอะ นะครับทั้งค่าตัวนางแบบทั้งค่าอะไรจัดการถือเป็นเรื่องใหญ่มากของของของบริษัทขายเหล้า ซึ่งก็ทำให้เขาได้รับความสำเร็จ คนก็ซื้อเหล้าเขามากขึ้นกินเหล้าเขามากขึ้นเพราะปฏิทิน เขาพยายามต้องหาคนมีเสียงเขาไม่เอาคนที่ไม่มีชื่อเสียง นางแบบกระจอกงอกง่อยเพิ่งเริ่มต้นไม่เอา แล้วเขาต้องทำให้มันดังก่อน เขาวางแผนเลยอ่ะ ต้องทำให้มันดังให้มันมีเรื่อง เป็นแผนการประชาสัมพันธ์เป็นแผนการโฆษณา วิธีโฆษณาเล่าเขาน่ะเขาก็คิดหาเรื่องอ่ะ ใช่ไหมฮะตอนหลังจนกระทั่งถูกรัฐบาล เอ่อห้าม ไม่ให้ทำรูปโป้งรูปโป๊ก็เปลี่ยนเป็นรูปนางงามนางเงิม อะไรต่างๆเขาก็ทำตามที่รัฐบาลต้องการนั่นแหละ มีอิทธิพลในทางไม่ดีครับ คือพอรูปนู้ดปุ๊บก็คือเป็นเรื่องไม่ดีไม่ควรทำไม่อย่างยิ่งใครทำก็แสดงว่าไม่ดี เป็นเรื่องอนาจารเป็นเรื่องเสียหาย สังคมไทยรับไม่ได้ สังคมไทยมันต้อง อะไรล่ะ เอ่อ หน้าไหว้หลังหลอก <laughs> ใช่ไหมฮะมันไม่ไม่อยู่กับความจริง สังคมไทยโดยเฉพาะเรื่องเซ็ก แอบกันทั้งนั้น บางคนมีเมียน้อยแปดคนอ่ะ สิบคนอ่ะ เออแอบจ่ายเงินให้กับอีหนูทั้งหลายแหล่ มีซ่องโสเพณีซึ่งคือเป็นอบอาบนวด อะไรอย่างเงี้ยคุณคิดดู สารพัดอะเรื่องเซ็กในประเทศนี้ล้ำเลิศที่สุดแล้วไม่มีประเทศไหนเกินสร้างสรรค์มาก หาง่ายที่สุด ทุกคนเดินทางมาประเทศนี้เพื่อเซ็กส์ เออผมไม่ผมไม่เป็นคนแบบนั้นผมจะไม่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 ไป เฮ้ยชอบนี่พิเศษนี่อันนี้อันดับหนึ่งอันดับสองไม่มี ผมไม่ชอบการประกวดในทางศิลปะไม่ว่าอะไรทั้งนั้นศิลปะมันประกวดไม่ได้ มันไม่สามารถเอารูปแวนโกะมากับเทียบกับรูปผมก็ได้ว่าเฮ้ยของผมดีกว่าแวนโกะแวนโกะดีกว่าผม ไม่ได้ ศิลปะไม่ใช่ ศิลปะเป็นเรื่องความดีความงามความจริงที่คุณ จะ รับจากมันได้ คุณรับได้แค่ไหนก็รับได้แค่นั้น ไม่ใช่ว่าพอคุณไปเห็นรูปแวนโกะแล้วคุณบอกไม่เข้าใจไม่ได้เรื่อง ไม่ใช่ นะคุณต้องเลือกที่จะรับมันคุณมีคุณมีสิ่งที่คุณชอบในแวนโก๊ะ แต่คุณไม่รู้คุณไม่รู้เรื่องศิลปะว่าศิลปะมันประกอบขึ้นด้วยอะไรการไม่สอนวิชาศิลปะเนี่ยคือความเลวร้ายทางการศึกษาของเรา เพราะศิลปะมันอยู่กับทุกวิชา แต่เราเสือกไม่สอน ผมคิดว่าเขาไม่ใช่ต้นแบบหรอก เขาคือ คนที่ทำมากที่สุด ทำให้คนรู้จักมากที่สุดว่าแม่โขงปุ๊บต้องเป็นรูปโป๊ ใช่ไหมฮะแต่ก่อนมันมีคนทำก่อนแม่โขงอีกเขาทำกันมานานแล้วรูปปฏิทินโป๊เนี่ย เป็นนู้ดจริงๆเลย นู้ดแบบนู้ดแบบที่เขาเข้าใจเลย นู้ดที่เป็นศิลปะเลยแหละ แล้วก็เขามีดาราเขาหามา เขาจะหามาดาราที่คนไหนที่จะกล้าถ่ายคือต้องชุดว่ายน้ำนะอันดับแรก ต่อมาชุดว่ายน้ำ one piece ก็ยังโอเคต่อมามี two piece พอเริ่มมีบิกินี่ พวกนี้ก็เริ่มใส่บิกินี่แล้วก็ถ่ายเป็นบิกินี่พอบิกินี่พี่ก็ถอดเสื้อบนบ้างถอดข้างล่างบ้างแต่ก็ปิดบังด้วยใช้วิชาศิลปะที่เขาเข้าใจนั่นแหละมาทำขึ้นมาอันนี้ทำก่อนปฏิทินแม่โขงเยอะมาก ใช่สิครับใช่สิครับใช่สิครับต้องสิครับก็อย่างที่บอกไงว่าเขาต้องหาไง เขาต้องหาคนที่มีชื่อเสียงให้ได้มากที่สุด ในยุคนั้น ยุคนั้นกำลังชอบคนชนิดไหนคนแบบไหนรูปร่างยังไง เขาจะหาตอนนั้นให้ได้ เพราะฉะนั้นนางแบบมันจะต่างกันไงแม่โขง บางบางสมัยเนี่ยจะอวบอิ่ม อวบอันมาก ทำไมอวบอันไม่เอา บางสมัยก็จะผอมๆเป็นนางแบบ แต่ก่อนเขาจะเขาจะแบบนั้นแล้วแต่ยุคสมัยว่าชอบอะไร อย่างเกศลินปัทมวันอย่างเงี้ยโอ้ผอมกรอกเลย ก็เป็นนางแบบแม่โขงได้ อะไรอย่างนี้เป็นต้นก็แต่แล้วแต่ยุคสมัยว่าคนชอบอะไรอยู่ตอนนั้น แม่โขงก็จะทันสมัยในเรื่องนี้ ทุกอย่างไงคำว่าทุกอย่างของผมเนี่ย หมดนะคุณไม่ว่าคุณจะบอกเรื่องอะไร มันคือคำว่าทุกอย่าง ในตัวเพ็ญพักมีครบหมด เราจะไปหาคนแบบนี้ที่ไหนได้อีกล่ะเวลาคุณไปดูผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยคุณก็จะมีความชอบต่อผู้หญิงคนนั้น ซึ่งไม่เหมือนกับผม ใช่ไหมเพราะว่าพื้นฐานคุณมาอีกแบบหนึ่ง บางคนชอบผู้หญิงอ้วนน่ะคุณไปว่าเขาได้ไง ว่าเขาไม่ได้ เขาเขาชอบผู้หญิงอ้วนน่ะ อ้วนมันสวยน่ะเขาไม่ชอบผู้หญิงผอมโกรกมีแต่กระดูก ใช่ไหมเออ มันไม่หมดหรอกครับเพียงแต่มันไม่มีคนทำ ทำมาคนก็ชอบอีก ทำมาคนก็ตามอีก เพราะอะไรล่ะก็เพราะว่า Facebook คุณนี่แหละ มันทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง พอมีอินเทอร์เน็ตแล้วใครก็จะมานั่งดูล่ะเขาก็ดูในอินเทอร์เน็ต อยากดูอะไรก็ได้ ห้ามเขาก็ไม่ได้ด้วยมาทางอากาศ ใช่ไหมคุณจะครอบโลกไว้เหรอ ครอบเมืองกรุงเทพไว้เหรอ <laughs> มันไม่ได้ไง มันไม่เสื่อมหรอกครับมันเพียงแต่ว่าเขาถูกห้ามไม่ให้ทำเขาห้ามเลย เขาห้ามเลยครับ พอห้ามไม่ได้เขาขอร้อง ขอร้องก็เท่ากับห้าม เป็นเรื่องเลวร้ายครับเป็นเรื่องเลวร้ายเป็นเรื่องลิดรอนสิทธิเสรีภาพของมนุษย์ เป็นเรื่องลิดรอนความดีความจริงความงามที่คุณมีอยู่ในชีวิต เรื่องเซ็กต้องเป็นเรื่องที่ปกติ เป็นเรื่องธรรมดาต้องเป็นเรื่องสร้างสรรค์ต้องเป็นเรื่องความงาม ต้องเป็นเรื่องสารพัดอะคุณผิดหมดเลยเรื่องแบบนี้ คุณคิดแบบงี่เง่าอะคุณคิดแบบ เออคุณห้ามไม่ให้คนอื่นทำแต่คุณแอบทำอะ มันเลวร้ายไหมล่ะ
ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพัน Official และทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับ